สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์ by ฟ้าลดาค่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนวันนี้ฟ้าพามา ทำบุญค่ะ กวาดลานวัดนั่นเอง คือปกติ เราก็จะกวาดอยู่บ่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าจะถ่ายมาให้ดูมันก็จะน่าเบื่อเกินไปเนาะ วันนี้ก็ถือโอกาสมาทำบุญใหญ่ค่ะ แล้วก็ ต้นไม้ใบไม้ก็ไม่ค่อยร่วงแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณ 4-5 กองแค่นั้นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือวัดนะคะ คือโบสถ์ที่เขาทำใหม่กำลังใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ สวยงามมาก เนี่ย สวยมากค่ะ บูรณะใหม่นะคะ วัดใหม่ท่าพาณิชย์ค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านฟ้านั่นเอง สวยมากค่ะ สีแจ่มเลย ตรงนี้แหละค่ะที่สมัยก่อนจะ น้ำท่วมนะคะทุกคน แต่ว่า หน้าแล้งเนี่ยเราก็มากวาดลานวัดเนาะ วันนี้ได้ทำบุญใหญ่อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ นี่โล่งไหมทุกคน ร่มรื่นมากค่ะ กระรอกเยอะๆนกก็เยอะ เป็นอะไรที่แบบว่าอิ่มเอมใจเนาะ มาคนเดียวค่ะวันนี้ ไม่มีใครมาด้วย เรียบร้อยไปแล้วก็นี่คือต้นโพนะคะ ทุกคนที่เมื่อก่อนนะที่ฟ้ามากวาดนะมันก็จะมีที่เก็บใช่ไหมคะ เก็บใบไม้ที่โคนต้นโพแต่ว่าตอนนี้ด้วยว่าหลายปีแล้วมันก็ผุพังไปฟ้าก็เลยรื้อออกค่ะ สภาพก็เป็นแบบที่เห็นเลย